เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สามสามสามห้า
สวัสดี สวัสดี
เปิดแล้วใช่ไหมพี่
สาม สามห้า
สามสามสองลด สามร้อย
สามสาม สองร้อยเหลือสามห้า เอ้ย สามห้าลดเหลือสามสาม ใช่ไหมพี่เปิ้ล
สามสาม
เหลือสามหนึ่ง
สองสาม อะไรเนี่ยสามห้าเหลือสามสาม สองลูกลดสาม หยุ่มแล้วนะหยุ่มจะหยุ่มหัวละอีกนิดนึง
แล้วเริ่มหาย
คือให้เปิด เอส ดับเบิลยู เอช เมื่อกี้จำนวนมันน้อยไง ไม่งั้นเดี๋ยวบดแรงไว
แม่หามาแล้วเสื้อขาวจ้า
โอเคปะ
มาจ้ามาจ้า
รอดว่ะ ดูดิลูกค้า รอดอ่ะไม่หลุดไม่ลุ่ยอ่ะอุ้ยเหลือจะเชื่อ วันนี้เปิดลูกสุดท้ายละเพราะว่าไม่ไหวจริงๆลูกค้า
ใช่เพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะแม่ตอนนี้คือ
ตื่นตั้งตีห้าช่วยด้วย เฮ้ยไม่ใช่ตีห้าแต่ตื่นตีสี่
น่ารัก
รอตู้ตีห้า
ย้ายบ้านมาใกล้ๆสิ
น้องเหมียว น้องเหมียว
หืม
ผมผมก็ขับรถผมก็ขับรถมาตั้งแต่ตีสี่แล้วพี่
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวตามตัวง่าย มาจากนู่นเหมือนกันเหรอ
มามาจากนู้นมาจากนู้นตอนที่ผมโทรหาพี่อะผมเพิ่งกลับมาถึงนะ
โสภาอยู่ที่โกดังยังตามตัวยากเลย
อุ้ย
นี่น่ารัก นี่น่ารักอ่ะ
มาค่ะลูกค้าจ๋าพาราน่ารักนะคะ
สวยมาก เธอฉันใส่ถึงจัง
โยนไปนะโยนได้เลยค่ะ
มีทั้งขอบทั้งแคปลูกค้า
ทั้งขอบทั้งแคบทั้งแหยบทั้งหย่อน
oversize มีหมด plus size ทั่วไปปกติ
แม่ดูสิ
แล้วคือสกรีนดีเวอร์
ยืดขาวเป็นอะไรที่ลูกค้าต้องการหนักมาก
ไซส์ประมาณนี้เจ้า
หุยกาฟองกิวซอกาฟิว
ฉันขี้เกียจกลับมาเทคมากเลย
ลูกค้าจ๋า คิดอะไรไม่ออกเสื้อขาวไปก่อน
โอ้ยฉันมีของเยอะ
เสื้อขาวกับกางเกงยีนเอยกับกระโปรงเอยได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า พารานะคะอยู่ที่สามสิบห้าลูกรีวิวเหลือสามถ้วนนะคะ ใครสนใจรับแจ้งได้เลยเนาะลูกค้าเข้ามาแล้วเลยนะจ๊ะ
แม่ดูดิ น่ารัก ขาวสะอาดเวอร์
เข้ามาแล้วเลย อันนี้คือหน้าหลังจึงๆหน้าหลังจึงๆลูกค้าเป็นคละไซส์นะคะ
มาแม่ใส่ คาดไหลไปลูก
ลูกค้าจำนวนตัวเดี๋ยวเรานับให้เนาะลูกค้าเราเคยเปิดได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบตัวนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นน้ำหนักสี่สิบกิโลนะคะ ลูกค้าจำนวนตัวนับให้ทีหลัง เพราะว่าเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนับให้อีกทีจ้า
ไหน
โอ้ดูดิอ่ะดูดิ เอาสิ
ลูกค่ะ
เอาสิ
น่ารัก
สกินฉ่ำ
จริง
สกินฉ่ำมากแม่
งาม
อ่า อันนี้คือไนเกอร์ใช่ไหมไนเกอร์แอร์นะคะ
วางไป
ลูกค้าอุ้ยสวยมา
อันนี้ก็ไนเกอร์เหมือนกันเหรอ
ก อุ้ยดูดิ
เกอร์เหมือนกันเหรออุ้ยเธอเกอร์อีกแล้วว่า
สวยมากค่ะทุกคน
เอาภูไปได้ไหม เอาภูไปนี่
เสื้อขาวเป็นอะไรที่ใส่ได้
อุ้ยอุ้ยสวยจังอ่ะ
เออเห็นปะ
อุ้ยทำไมสวยจังอ่ะ
ฉันสู้นะฉันสู้
ลูกค้าเสื้อขาวอ่ะ ลูกค้าในโทนขาวจะมีแบบขาวครีม
ไหนแม่ดูตัวนี้น่ารักไหม
แล้วก็ขาวฟ้าขาวอมชมพูใช่ใช่จริงๆสีขาวมีหลายโทนนะคะ
หลายโทนหลายโทน
ลูกค้านี่เนาะ ถ้าเลอะเนี่ยลูกค้าเห็นง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเลอะคือเลอะเลย เพราะว่าหนูโชว์กันทุกตัวอยู่แล้วนะคะลูกค้า
สีผิวยังมีหลายสีนะคะแม่นับภาษาอะไรกับเสื้อขาวก็มีหลายโทนนะจ๊ะ
อุ้ยดูดิ ดูสิจริงไซส์ไส้
ปัดยาวอ่ะ
น่ารัก
ลาย
น่ารักมากอ่ะ
เขามาว่ะ
นี่คำคมก็มา
เออ
ผมว่านอนเต็มอิ่ม
แรมเริ่มหายหมดแล้วตอนนี้
นี่ทักไปแล้วเนี่ยได้ช็อตเดียวนะ
ลูกค้า Apple Apple
แม่ดูดิหนูมาแล้วหนูมาก็โดนลุมอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากจะมา
ถ้าไม่ทักได้เรื่อยๆ
เอาไป งั้นเดี๋ยวเราเปิดอะไรกันนะพี่เปิ้ล
อะไรวะ
รวมปังเด็กเหรอ
เออเสื้อในก็ได้
มาทีไรทำไมได้เสื้อในตลอด
เสื้อในชุดว่ายน้ำก็ได้
ก็รอพี่โอเลย
เออเพราะเธอคนเดียว
เปิดเออข้างในเราเปิดเปิดกางเกงกางเกงใน
ในอีกแล้ว
ใช่
ดีกว่า
เกงในเออนะ
พันกว่าตัว
<laughs> ลูกค้า
รอบนั้นพันสามร้อย
เติมเกงในหนูทอจริง
พันกว่าลุงนับก็ตามเก็บ
อ่านี่ไนเกอร์
เคยนับแล้วเหรอ
นับแล้ว
แม่แม่จ๋ารอดูยืดขากันแล้วมาแล้วนะ
ร้องอ่ะ ใครแม่ ใครที่กี้บอกให้หนูเปิดแม่ไปไหน มาซื้อหน่อย
พันกว่า ไม่รู้
แม่อยู่แสดงตัวหน่อยเร็วอุ้ยกรอบ
นี่เหลืออยู่พันสามร้อยสามตัว
น่ารัก
เกงในไส้ดาว
เขียนแล้วเหรอ
จดไว้พี่จดไว้
ว้ายเธอน่ารัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะ
เธอใส่ลูกค้าดูไปเลยว่ามันใหญ่แค่ไหน
มันแบบว่ามีทุกไซส์ลูกค้าในนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องถามอะไรเยอะเลยแม่บอกเลยว่าสวยจึง แล้วก็ที่สำคัญคือ
อ่ะยูนี้ อันนี้ยังมีขายอยู่เลยรุ่นนี้พี่จ๋า
อ่า ไซส์ดีมาก
รุ่นนี้ยังขายวางแผงขายอยู่เลยรุ่นเนี้ยยูนี้อ่ะ
น่ารักมากเอาจริง
ใหม่ก็เออ
เฮ้ยอยากได้ตัวนี้
ทำไม แสดงว่ามันหลุดมาใช่ไหม
ไหนนะ ยังคือยังขายอยู่ในร้านอยู่เลยอ่ะ
วางวางแผนด้วยนะ วางแผนด้วยนะพี่ช็อปเขาไม่ได้นะวางแผนด้วยนะ
เฮ้ย
อ้าว
มันแบบว่าใช้ศัพท์เยอะไปหน่อย
อุ้ยดูดิ
น่ารัก
อ้าว ยังไง
พี่น้ำหวาน
แม่
จ๋า
F
รับค่ะขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะแมั
บ
่
เก็บเลยไหมพี่
เก็บเลยเหรอไม่ได้
แม่
เปิดไปก่อนเปิดไปก่อนไม่งั้นเราเปิดมันจะเหนื่อย
หนูรอคำนี้แหละ
เหนื่อย
สวยจริงพี่น้ำหวาน
นี่ สวยจริง
สวยก่อนใครรถใหม่เลยนะจ๊ะแม่จ๋า
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
กับผู้มีอุป
วายอวายอ
คุณแม่มี
เอาเต้นหนึ่งตับเต้นหนึ่งตับไปลูกไปเอาเอาเอา
อุปการะคุณ
เฮ้ยเพลงเบาอ่ะ
เอา อะ
เพลงเบาอ่ะ
เขาบอกให้เบาหน่อยเขาไม่ได้ยินเสียงเรา
อ้าวเหรอ ได้ยินแล้ว
ทรงของน่ารักมาก
บันดำบันดำ
อ๋อบ้านนั้นไม่ได้ยิน
น่ารักมากอุ๊ย
ของน่ารักมากแม่พ่อชอบ
แม่
สวยมากลูกค้า
ของ
เอ้าแต่อย่าว่านะ หนูบอกเลยว่าสกรีนแน่นมาก แล้วก็มีทั้งงานปักงานอะไรคือเยอะไปหมดแม่
งานอะไรก็มี
ซื้อเถอะงานอะไรงานอะไรเนี่ย เออ มีหมดเลย
สกรีนไม่เยอะแต่รับรองว่าเสื้อขาวคือใส่ได้ถ้าตัวไหนไม่มีสกรีนมันใส่ได้ตลอดอยู่แล้วแม่
จริง
มีแบบตะโกนไม่ตะโกนเนาะ
อะดูดิ ลูกค้าสกรีนแน่นปักแน่นปักแน่นปัก
อุ้ยดูดิ
เธอดูเธอดูเสื้อยืดชั้นเธอดูเสื้อยืดชั้นล็อตนี้เธอดู
อุ้ยดูดิ เอาอย่าว่านะวิน่ารักมากลูกค้ารอบนี้น่ารักจริงนะคะ
เธอดูล็อตนี้เสื้อยืดชั้นจ้า
เฮ้ยน่ารักมากจ้าแม่จ้า
แม่
แม่ดูจ้า
ใส่แล้วแบบว่า สวยเลย
แม่ดู
คิดอะไรไม่ออกเสื้อขาวก่อนลองใส่เสื้อขาวก่อน
แม่ หยุดสวยเดี๋ยวนี้หยุดสวย
นี่ เอาสวยนะ อย่าว่านะ
หยุดสวย
คือสวยนะ สวยเลย
หยุดสวยจ้าหยุดสวย
เอามีน้องหมีด้วยเหรอ มีน้องหมีด้วยค่ะ ลูกค้าน่ารักมาก
เธอของเธอต้องใส่ขอบเพราะเธอตัวจ้อยมาก
แล้วนี่ไม่ขอบแล้วเนี่ย
มัน
ต้องขอบกว่านี้
เธอตัวจิ๋วมากเลยอะ
มันต้องขอบกว่านี้
เพื่อนครูตัวจิ๋วมาก
นี่ต้องแบบนี้ อันนี้พี่พี่พี่โอบอกเอาไปให้สโนว์เถอะ
เพื่อนครูตัวจิ๋วมากจ้า
มาดูดิ ลูกค้า
อ่าฉันก็ส่งไปใส่
ลูกค้าจ๋าพาราที่สามห้านะคะ ลูกรีวิวเหลือสามสามนะแม่ใครอยากได้รีบเก็บเลยนะคะ ลูกค้าลูกนี้คือฉ่ำเอ้ย แต่ว่าเขาเราขายแล้วนี่น่ะ
ไปแล้วจ้า
วาย
ลูกใหม่ก็เป็นเด็ก
แม่ใครมาไม่ทันเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าลูกนี้คือสวยจริงนะอ่ะไปตามเอฟกันนะคะ
ลูกอื่นก็สวยสวยทุกลูก
เธอเธอดู
อ่ะใช่สวยทุกลูก
ให้แม่เขาดูใกล้ๆหน่อยดูว่างานปักกับสกรีนมันเป็นยังไง
แม่
ใช่มีทั้งปักมีทั้งสกีอุ้ย
ตบหัวกูแล้วนึง
พี่บอล
อุ้ยสวย
ตบหัวแม่แล้วนึง
หนูปกติใช่ป่ะอยู่กับพี่พานี่
มันต้องมีอะไรในใจแน่
พี่พานี่หนูช้อนเลยนะ
กินไม่เต็มไปเนี่ย
จับหัว
ก็กินไม่เต็ม
ไป เก็บแป้งกันมา
กับกับ
โอ๊ยเป็นป้าให้แม่ดูเป็นป้าสิอุ้ย
กับอุ้ย
สกรีน limited
ไม่ลูก
ยังไง
ยังไง
น่า
กลับ
วะ
รัก
หัวแม่
สกรีน limited
ไม่ถูกแล้วกิน
ถูกแล้วเขาทำให้มันเป็นกิมมิค
มาถามอะไรตอนนี้เดี๋ยวใกล้กลับประเทศเลย
เออเออเป็นไง
ตรงป้าตรงป้ามาถามอะไรตอนนี้
เออ เออตกมันเลย
ใครจะไปจำได้
ยังอยากอยู่ไหมในประเทศไทยอ่ะ
เอาแม่ เดี๋ยวแม่ให้ต่อวีซ่านะมึง
ถ้าถ้ายังอยากอยู่อ่ะไปเปลี่ยนภาษาเป็นพิมพ์ด้วย
แม่
เดี๋ยว เดี๋ยวก็นั่งร้องไห้อีก แซวเยอะจัง
สุภาร้องไห้ไปแล้ว
เดี๋ยวก็งอนอีกอะ
ประมาณกี่ตัวคะ
สองร้อย
ประมาณสองร้อยห้าสิบลูกค้ากลมๆไปก่อนนะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบบวกลบนะคะลูกค้าน้ำหนักจะอยู่ที่สี่สิบกิโลค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักอยู่ที่สี่สิบกิโลนะคะพาราอยู่ที่สามสิบห้าค่ะลูกรีวิวเหลือสามสิบสามแม่ใครอยากได้รีบเก็บรีบตามนะแม่คือหนูมีงานกระสอบใหม่ด้วยนะคะลูกใหม่อยู่ที่สามสิบห้าค่ะ
ตี ตัวอะไรวะ ตีด ไป ดู ปัก โชว์ปะ ดู เออเออ
ผ่านการฟอกมาหรือยังคะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
น่าจะแล้วนะ
น่ารักอ่ะ
คิดว่าน่าจะนะคะน่าจะฟอกมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้น่ารักอ่ะ เจสวัสดี
ใครรองานเสื้อขาวไม่ผิดหวังลูกค้า
แม่
สวยจริง
ใครลองงานเสื้อขาว
ดูสกินอะ
ลูกนี้คือเปิดมาคือจึ้งเลยอ่ะคือเอางงนะ
สกินอะไรขนาดนั้นวะ
มาดูอุ้ย this dress
เธออันนี้มันการ์ตูนไอ้นั่นนี่
dress วิน่ารักอ่ะ
การ์ตูนตาโตสมัยก่อนหนังสือดิหนังสือการ์ตูนอะเจ้าอ่านปะ
ไม่อ่านหนังสือ
อ่า เริ่มบอกกันรีบแล้วนะ
แม่
ถ้าไม่อ่านหนังสือ
หนังสือการ์ตูนใครเป็นแบบว่า
ฉันก็ไม่อ่านหนังสือไป present เถอะ
โอ๊ยอะไรวะ แม่หนังสือการ์ตูนอะไรวะไม่มีใครอ่านหรอดูเลย
เธอเธอดึงสิเธอดึงเธอดึง
ใหญ่
และพี่เปิ้ลจะเดินกลับมาถามว่าทำไมไม่อ่านหนังสือ
อ่ะ
แม่ไม่อ่านหนังสือไหมต้องมีแม่แม่อ่านเชื่อหนูดิ
แม่อ่านหนังสือไหม
แม่อ่านหนังสือไหมหนังสือการ์ตูนเนี่ยที่มันเป็นเนี่ยไอ้พวกตาโตอ่ะโอ้แม่ไม่อ่านหนังสืออ่ะ
อ่านไหม อ่านหนังสือไหม
คำถามคำถามแปลก
ทำไมไม่อ่านหนังสือ
ฉันเหนื่อยละ
น่ารักมาก
อุ๊ย
อุ้ย
ตัวอะไร ไอ้ตัวเล็กอันนั้นหมุนหมุนหลังอะ
ออย ดิสนีย์ซึมซึม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออซึมซึมหมอเรียกอ่านว่าซึมัซึมฉันก็ซ้ำซ้ำอยู่นั่นแหละ
น่าร ก
เปิดไหมพรมคริสต์มาสไหมคะ
ไหมพรมคริสต์มาสวันนี้หนูเปิดวันนี้ลูกสุดท้ายแล้วค่ะแม่ตอน
ไม่ไหวแล้วนะ
วันนี้เปิดแต่แอปเปิลก่อน
นี้คือ
โทรไหม
คือตอนนี้หน้าหน้า หน้าแม่ค้าขาวไปหมดแล้วค่ะซีด
หน้าเมือกหน้าเมือกหมดแล้วค่ะตอนนี้
หน้าซีดหมดแล้วค่ะ เพราะว่า
แม่ ไปรอตู้แต่ตีห้า
ตัวตัวมัมตื่นตีสี่ค่ะ ตัวเบบีตื่นตีห้านะคะ ลูกค้าตัดเปิดตู้ตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ ตอนนี้คือใกล้น็อกแล้วแต่ว่าคือแอบไปงีบมาแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวมัมยังไม่ได้งีบเลยค่ะ
ไก่ตายแล้ว
นี่ เออ รีบตำเหอะลูกค้า ซื้อเถอะ
ที่น้ำหวานได้ใช่ไหมคะ
ซื้อ
ใช่จ้ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่าลูกค้าช่วยซื้อนะหนูขอร้อง
ลูกใหม่นี้เดี๋ยวพาไปดูหน้าสวยมาก
ใช่ มีมีอีกเป็น
เป็นร้อย
เป็นกูรุตอะลูกค้า
มาทั้งตู้เลยวันนี้ลูกค้าเอาเลย
มี มีอีกเป็นกูรุตเลย
เหมาได้เหมา
ช่วยหน่อยแม่
ซิมสันซิมสันเหรอ
เห็น อ่าให้ นึกถึงเด็กตาดำๆหน่อยค่ะ บางทีไม่ได้ตาดำนะตัวดำด้วย
โอ้ซิมสันสวยมาก
อุ้ยเออ
เล่นเอง
เผาตัวเอง
เล่นเอง
เล่นเองเจ็บน้อยสุด
เฮ้ย
นี่ อุ้ยทำไมทำไมทำไม
ซิมสันซิมสัน
สกรีนแบบสวยมากอ๋อหนูหนูเห็นเพิ่งเห็นน่ารัก
ทรงของนะ สกินแน่นมาก อะไรอะไร
นี่ที่หนูบอกใช่ไหม
เขาไปตั้งไกลแล้วลูก
น่ารักมาก
ๆไปไปตั้งแต่ต้น
ไปนานแล้ว
ตัวเปิด
ไลน์แล้ว
อันนี้ตัวแรกเลย
ตัวเปิดเหรอ
ใช่
เป็นตัวเปิดเหรอ
ไปตัวแรกเลยตัวนั้น เพิ่งตื่น
ขอโทษนะเพิ่งตื่น
เพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้น
หรือเพิ่งฟื้น แม่
ไซส์ก็ดี
ใส่ก็ดี S M L X L มีหมดแม่ไปคะกันเองไป
สองเอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์
ไอ้นี่กันเองได้เลย ไซส์ดีมาก
แล้วก็แลเปียกไปหมดแล้วนะแม่นา
ใช่จักรแลเสื้อไม่ค่อยเปียกค่ะ แต่จักรแลแม่ค้าไม่เหลือแล้ว แม่
บอยบอยอันนี้ไม่ได้ขาดนะมันเป็นสไตล์
ไม่ใช่
เป็นสไตล์
แม่ดูสกรีนดิ
อันนี้เป็นปักค่ะลูกค้า
นี่ไง
สกรีนแบบสกรีนดีอ่ะไม่มีแข็งเนียน
มันคือต้นอะไรไม่รู้อ่ะ น่ารักมาก
อะไร ใครเอาอีกบอก
โอ้ยลูกค้า
น่ารักมาก
แล้วคือแบบ ดูดิ มาลุ้นพร้อมๆกันว่าจะเป็น
อุ้ย
ทำไมฉันหาแต่ของสวยมาให้ลูกค้าวะเนี่ย
ยังไงแต่คือแบบสวยมาก
อุ้ย
เออ
เป็นเพราะว่าเราอะ ไปเปิดคอเสื้อคอลึกวันนั้นอะวันนี้โรงงานเขาได้ทำของสวยให้เรา
เฮ้ยน่ารัก
เดี๋ยวรอบหน้าบินไปใหม่แบบปลดกระดุมแล้วใส่ซีทูไปด้วย ไม่ต้องบอกแล้วนะ
แปด แปดสุกอะ แปดสุกอะ
ฮะ แต่ตุกอย่างเดียวใส่เสื้อซีทูไป
น่ารัก
แม่
อุ้ย
ชอบหมีอ่ น้องหมีน้อย
นี่
อุ้ยอะไรวันนี้ เออ
อุ้ยน่ารักมากลูกค้าเนี่ยหนูมันคือป้ายอะไรอ่ะหนูเห็นมันเยอะมากแต่มันเป็นแบรนด์นะเนี่ยอันเนี้ย
อ่ะ มันงานจีนอ่ะแม่ก็ไม่
หนูก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะลูกค้า เนี่ยงานเนี้ยค่ะ ลูกค้าสวยมาก
น่ารักมากอยู่
อย่าสวยไปมากกว่านี้นะทนไม่ไหวแล้ว
เอากินไว้กับเราก่อน
อุ้ย
อ่าปิดลานนอนได้แล้ว
แหมส่งมากสบายแล้วเกินนะ เธอจัดการมันดิ
พี่พายยังอยากนอนอยู่ที่นี่ไหม
เออ
ยังอยากนอนอยู่ที่นี่ไหม เงียบเงียบ
เฮ้ย เอาไปหมดทำไม
น้องโอร้องกลับบ้านแล้ว น้องโอตามมาแล้ว
น่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
เธองานปักก็มีนะเฟ้ย
สวยแบบสวยจึ้งอ่ะลูกค้าอ่ะดูลูกค้างานสกรีนงานปักมีหมดเลยนะคะอันนี้คือ
แม่บอกว่า
อะไรเขาเรียกว่าม้าใช่ไหม
เออถูก
ม้าคริสต์มาสอันนี้ลูกค้าเดินไปก่อนได้กวางใช่ไหมกวางหรืออะไร
กวางไหมล่ะ กวางเรนเดียร์
กวางอินเดีย
อ่าลูกค้ากวางเรนเดียร์นะคะเดินเดือนนี้ถึงเดือนสิบสองค่ะ
เหนื่อยแล้วแม่ไม่ไหว
ก็ก็คือก็คือตอนนี้หนูเล่นได้แล้วเพราะว่ากระสอบนี้ขายได้แล้ว
คือว่าเหนื่อยจนมองกวางเป็นม้าแล้วตอนนี้
อ่ะ จริงไหม ดีนะไม่เป็นอะไรนะหมามีเขา
เออ
อ่ะลูกค้า
แพ้ภูเขาแพ้ภูเขาแพ้
นี่สกินค่ะ
เธอฉันชอบ
ภูเขา
เธอมีเขาฉันก็ต้องไปอ่ะลูกค้า
แม่น่ารัก
อ่ะ นี่ไงอุ้ยน่ารักมากลูกค้า
ทีนี้อะไรทีนี้
สกินตึบตับ
ไป
ตัวนี้ปากแบบเออน่ารักมากตัวนี้
เวอร์อ่ะ ไปค่ะ เออสวยสวยพี่โอใส่เขาดูสิ
ใส่แล้วเหรอ ใส่ก็ไม่ถอดตรงนี้
พี่หนูเปลี่ยนหมดแล้วเป็นร้อยตัวหนูไม่พูดเลย
แม่
แน่
แล้วคือมันหนีกันไปลงหมดแล้วอะเธอ
อะ
มันกินข้าวอิ่มแล้วมันก็ไม่ไหวกันแล้วของเรา
ลูกค้าหนูจะบอกตรงๆว่า
ตรงๆว่า
ตรงๆว่าลูกเนี้ย
สวยมากแม่ดู
คือ ล็อตใหม่สวยมากสกินฉ่ำมากๆเลยนะคะ
สามมิติจ้ะ
ใส่ไม่ค่อย
ลูกค้า
ยังไงเธอดู
ช็อปเท่าไหร่
ดูดิ
เปิดอันนี้ด้วย
หาทำมากอ่ะเอาจริง
น่ารักมาก แม่จ๋าน่ารัก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแล้วดูสกรีนดิ
หน้าหนูแบบ
แล้วเราใส่เสื้อขาวและเปิดเสื้อขาวด้วย
แม่ดูสกรีน
เสื้อขาวต้อง
ไม่หนูจะเปิดกางเกงในค่ะ
ดูเสื้อที
เออ นี่ไง มาแล้วนี่
เออเห็นไหม
อัดวิดีโออยู่
เรียก
รอยำอย่างเดียวเลย
เรียกโบ๊ทกลับบ้านแม่งเลย
รอนางโออย่างเดียว
ไม่ไหวแล้ว
หนีเลยเหรอ
เห็นแล้วเว้ย
ไม่ไหวแล้ว
ร้องขอชีวิตแล้วเว้ย
คุยลูกค้าดู อ่ะเนี่ยดูดิ
อะไรก็มีเนาะ
ไม่สวยยังไงอะ
อุ้ยอันนี้มีฮูดเป็นฮูดด้วย
ไม่สวยให้ตีลังกามาถึงหน้าโกดังเลย
นี่ลูกค้าอันนี้เป็นฮูดด้วยนะคะ
ดู
เออมีแต่คนชอบฮูดเว้ยจะยืดฮูด
เนี่ย
สาว
ลูกค้าสวยมากวิแล้วทำไมเข้ากับกระโปรงด้วยน่ารักจุง
อุ้ยน่ารัก อุ้ยอะไร
สวยมาก
โอ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารักน่ารักเลย
แม่ขอบอีกแล้ว
สวยมากลูกค้าจ๋า
ขอบอดีของอดีแต่แล้วก็
ลูกค้า
collab กับปิกะ น้องปิกะค่ะ อันนี้คือเรียกชื่ออะไรมันชื่ออะไร
ลูกค้าค่ะลูกลูกค้าลูกใหม่มีนะแม่ลูกใหม่อยู่ที่สามห้านะคะสามห้าศูนย์ศูนย์นะคะ
ใส่แม่งสามตัวเลยเอ้า
เอานี่ I love you
รอบเดียวรอบใหม่
ทำไมไม่หมดสักทีวะ
เออทำไมไม่หมดอ่ะ มาช่วยมาช่วยสิมาดูอะไรอ่ะ
เออ
นี่ค่ะลูกค้ามีแต่ของสวยนะคะ
แหมท่านผู้ชม อุ๊ย
อันนี้
อุ๊ย ตึง
ลูกค้าไม่ได้ขึ้นไม้แขวนแล้วนะแม่เยอะมากเลยตอนเนี้ย
แม่หนูหนูรีวิวอะไรต่อไม่ได้แล้วจริงๆ
อ้าวน้องโอหลับแล้วนะน่ะ
แม่หลังจากลูกนี้หนูขออนุญาตพักก่อนนะคะ
น้องโอ พูดหน่อยดิ
เพราะว่า
ไม่ไหวแล้วตอนนี้
ไม่ไหวแล้วค่ะสตาร์มันแตก
ลองฟังเสียงหน่อย
ตีห้าตีสี่นะคะลูกค้า
ให้อภัยหนูเถอะแม่
ใช่เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ขออนุญาตไปเก็บตัวก่อนนะ
ตอนนี้จะยืนไม่อยู่แล้วจ้ะ
อันนี้คือล็อกขาไว้อยู่นะนะ อ่ะ
คือมีสกรีนอะเกือบทุกตัวเลยลูกค้า
นี่ค่ะ ใช่
น้อยมากที่จะไม่มี
ลูกค้าพาราน่ารักแม่ลูกใหม่มีนะราคาสามห้านะคะลูกค้า
เออไปมา
สาม สามห้าศูนย์ศูนย์นะคะลูกค้าเป็นป้าย Apple เนาะตัวนี้รหัสสินค้าจะเป็น WT-A นะคะลูกค้าป้าย Apple นะจ๊ะ Apple น้องเหมียวเหมียวจ้าน้องเหมียวเหมียว
นี่มีลอโซ่นะคะ โซ่
ลอโซ่อุ้ยมีคนชื่อรู้ชื่อแล้วมันชื่อหมีลอโซ่นะคะ เดี๋ยววันหน้าจะถามนะจำชื่อให้ได้ด้วย
เออ
วันนี้จำได้วันหลัง
สอบนะเว้ย สอบนะเว้ย
วันนี้จำวัน
ออกสอบอยู่นะ
นาซานาซา
เฮ้ยปลาเพียวไปทิ้งเมื่อกี้อะแป๊ะ
เฮ้ยหนูเห็นมันโผล่มา
มีคนถังขยะตรงนี้ เพียวไปทิ้ง
นาซาค่ะลูกค้า น้องหมีด้วยน่ารักมากสกินตึบตับดู เอาวิน่ารักมาก
นี่ ขาวเรียบๆอย่างนี้คือใส่ได้
อุ๊ย
ดูดิ
ตลอดนะ
อุ๊ยอุ๊ยไอ้นั่นน่ะ
วิน่ารักชื่อว่ามอมิงเอ้ยมอนมอนเตอร์
Monster Monster
อะไรมิงมอนเตอร์มาจากไหน
มอนสเตอร์
เจอปะ
วิน่ารักมากลูกค้าสกินดีมากกระสอบนี้
เอายางแล้วก็เอาพุงมามัดก็ได้
เออมันสวยมากไปแล้วนะ
ลูกค้านี่ดูสวยมาก น่ารักอะ
ไม่ไหวแล้วแม่
ไว้ละ
ดูแม่แล้วคือหนูจะบอกว่าพอก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆเนี่ยมืดอยู่เหมือนกันนะ
สวย
ไม่ไหวละ
เอาจริง
อยู่นี่มันร้อน
หน้ามืดเหมือนกันนะ ไม่ค่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรอยู่เป็นอะไร
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปหมดลมแล้ว
ใกล้หมดลมหายใจแล้ว
อุ้
เออ
อ่านี่
ย ดูลูก
ดู เห็นป่ะลูกค้าไป
ไป โชว์ความกำมะหยี่สิ
บอกเลยว่าไปไม่แผ่วนะ
โอ้โห
เออลูกค้าดูก่อนค่ะ
ข้างล่างนี่สวยเป็นตับ
กำมะยี่กำมะหยี่กำมะยี่กำมะเยอ
อุ้ย
อ่ะ
เทวา
ขออีกตัวนึงได้ปะคุณ
โห
ขออีกตัวนึงได้ปะคุณ
นี
ไม่เดี๋ยวของลง่อีกสองร้อย
สองร้อยไม่อยากลงเลย สองร้อยไม่อยากลงเลย
แหม ทันจริงๆ
นี่ค่ะ อุ้ยสวยมาก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ดูลูกค้า
แม่หลับแล้วจ้ะ
โอ้ไม่ไหวละหลับกลางอากาศ
ชื่อว่า
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
หมีรอโซ่ใช่ค่ะลูกค้าจ๋
น่ารักมาก
คือที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยสวยๆทั้งนั้น
า ใช่ขอบคุณมากเลยนะคะลูกค้าที่ชมหนู
ยืนอยู่ตรงเนี้ยสวยๆทั้งนั้นจ้ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยอันนี้เป็นเป็นแบบ
อุ้ย
art art อะลูกค้า
น่ารัก
สวยมาก อุ้ยเนี่ยข้างล่างเป็นขอบ
ขอบใหญ่
เอาเราจองสกรีนเล็กสกรีนน้อย
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยไอ้นั่น
สกรีนใหญ่
มาก
ตัวอะไรนะเรียกว่าอะไรวะ
แล้วแต่ชอบเลยแม่
ไอ้รูปที่มันเป็นกะโหลกกะโหลกอะ
เออเขาฮิตกันอยู่นะ
ใช่แต่หนูไม่รู้ชื่อมันหรอกนะ โอ้ยอันนี้เป็นมิกกี้เมาส์
อุ้ยอันนี้เป็นปากโลเอ
นี่
มีลิซ่ามาไหมคะ
ของโลเอ
ลิซ่ามาค่ะ
ลิซ่ามาจ้า
แต่ว่าหนูยังไม่ได้เปิดนะแม่
ยูนิคอร์ค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ ลูกค้าแบบไม่แผ่วจริง ต้นปลายคือแบบ ตูมาก
แต่คนแผ่วอยู่ตั้งแต่ต้นแล้ว
เออแต่ว่าคือหนูแบบ หนูจะน็อกแล้วอะ
แต่ว่าเสื้อนี่ไม่แผ่วสวยยันตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันปิดไลฟ์เลยแม่
นี่อ่ะดู ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะเป็น WT A นะคะ ลูกค้า WT A ป้าย Apple นะคะ ลูกค้าสกรีนฉ่ำมากฉ่ำแบบฉ่ำจริงค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูสินค้ากันนะ ลูกค้าว่าเป็นไงบ้างหนูให้ดูตัวอย่างงานนะคะ ฉันฉันถูกด้านปะเนี่ย <laughs> ผิดด้าน อันนี้ค่ะลูกค้า
น้องไหนตัวหลังลูกตัวหลัง
นี่ เอา อ่ะบางอันมีหน้าบางอันมีหลังนะแม่ บางอันก็หน้าหลังนะคะ
เอออัน
ดู พี่โอหนูตรงปะตรง อ่า นี่นะคะ ลูกค้า ประมาณนี้แม่ ย้อนดูไลฟ์ได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราก็จะหยิบทุกๆตัวให้มาดูนี่แหละ อ่ะ นี่ ตัวนี้สกรีนแบบส่ำสกรีนส่ำมาก ส่ำวันแบบวันเจี๊ยบ ลูกค้าป้ายแอปเปิลเข้าแล้วนะ วันนี้อยากได้อะไรนะคะ แจ้งกันได้เลยนะคะ ลูกค้าดูสินค้าเพิ่มเติม inbox นะคะ ดูตัวอย่างงานก็ inbox ได้เลยนะคะ ตัวนี้ WT A นะคะ ลูกค้าจากราคา สามสิบห้า ลูกรีวิวเหลือ
อ่ะ
สามสิบสาม ลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยเนาะลูกค้ารีวิวหนูไปแล้วนะแม่
เขาตาไปแล้ว
ลูกใหม่ F ได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่จ้า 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 สวยจึงนี่ลูกค้าอ่ะน้องซีดค่ะ น้องไดโนเสาร์ค่ะ แล้วก็อุ้ยตัวนี้น่ารักมากแม่อะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้พี่เขาพาไปดูในในในหุ่นกันนะคะ ลูกค้าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ดูตรงนี้แหละแม่ไม่ไหวแล้ว ไม่พาไปแล้ว
มาแม่งั้นไม่ต้องไปแล้วนะ
แม่ดูเนี่ยไม่ต้องไปแล้วแม่หมุนเอาหมุนกล้อง
<laughs> เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
เห็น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 
เอาลูก
หมุนกล้องเลยค่ะ
หมุนกล้องเอานะประมาณนี้ นางสวยอลังช่างคือจะบอกว่าสกรีนคือดี
นี่นี่น่ารัก
จริงๆไปแอปเปิลเอางี้
สวัสดี สวัสดี
ฉันเหนื่อยมากเลยฉันจะพาไปดูตั้งงานดีกว่า
ฉันเหนื่อยมากเลย
เอา เนี่ย